ร้านอาหารเยอะมากเลยค่ะ
วันนี้งาน วชิรวิทย์ Open House สนุกมากเลยครับ บ๊ายบาย บ๊ายบาย
รู้สึกชอบแบบร้านอาหาร เพราะว่าแบบมีแต่ของกินน่าอร่อยอร่อยทุกร้านเลยอะ
อย่างเช่นเคบับเนี่ยค่ะ อร่อยมากเลยนะ ด้านบนเรานะคะ จะเป็นร้านน้ำมะพร้าวค่ะ ส่วน นี่ละดูนู่นค่ะ ยาวเหยียดเลยนะคะ มีของน้องประถมด้วยนะ มากินกัน
เปิดโลกวิชาการวันนี้มีของกินแล้วก็ของเล่นเยอะมากเลยค่ะ หนูชอบรถฟู้ดทรัคข้างหน้าโรงเรียนมาก
วันนี้มาเชียร์กีฬาไหมเชียร์อะไรลูก
เชียร์ฟุตบอลค่ะ สนุกมากเลยค่ะ
กินอะไรกันคะ
ข้าวผัดค่ะ สนุกมากค่ะ ไว้มีอีกนะคะ บ๊ายบาย
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะสภาบุษภามีขายน้ำกับเล่นเกมด้านหลังนะคะ มาอุดหนุนกันได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ วันนี้มางาน Open House ครับ ของกินมีเยอะแยะ
ครับ อร่อยเลยครับ
ใช่ครับ มีเยอะแยะมากมาย
กันมากมายครับ
ใช่ครับ
รางวัลต่อไปค่ะ นาย
สวัสดีครับแม่ครับ
ชนะสุวรรณ
เอาไปให้แม่ไปซื้อของครับ
เสรีวงศ์ณอยุธยาวิทยาป.1
ค่ะวันนี้เรามาขายส้มเขียวหิมะค่ะ ขายดีมากเลยค่ะ ไก่ หนึ่ง
ขอบคุณจ้า
วันนี้กิจกรรมสนุกมากเลยค่ะ มีหลายกิจกรรม คุณครูก็น่ารัก อาหารก็อร่อยค่ะ
น่ารักมากขอบคุณค่ะ อันนี้อะไร
อันนี้
ไม่มีน้ำอื่นแล้ว แต่กูจะกินน้ำอัญชันไหมอะอย่างเงี้ย
อ๋ออันไหนครับน้อง อันไหนครับน้อง อันนี้ อันนี้ครับ
ทำอะไรคะ ระบายสีค่ะ สนุกค่ะ สปอนบ๊อบค่ะ
คือสิงโตค่ะ
Enjoy นะคะขอบคุณค่ะ
เด็กหญิง
ชอบทุกโซนครับ
แล้ววันนี้กินข้าวมายัง
กินแล้วครับ
กินอะไรมาลูก
กินคั่วจิ๋วมาครับ
อย่ากดกินแม่ นักฟุตบอลเนี่ยกับเข้ากับลูก
บ๊ายบาย
เดี๋ยวไม่
5 บาท 5 บาท 5 บาท 5 บาทรวมเป็น 10
ใจฉันเป็นแค่เล่นอย่าเล่นเกินกว่านั้นได้ไหม